สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องMAMEMAนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์เป็น EP ที่ 12 EP จบ EP สุดท้ายกันแล้วนะคะ เฮ้ยการรอคอยทุกวันเสาร์มันก็เป็นความเคยชินเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็จะนึกตลอดเลยเอ้ยวันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์มีสาวคอสเพลย์นี่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้วันเสาร์มีมารินจังนี่จบกันไปอีกหนึ่งเรื่องนะทุกคน EP นี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะแต่ที่รู้ EP ที่แล้วเนี่ย ใจหายใจคว่ำมากเลยค่ะเนื่องจากว่า บรรยากาศตอนที่ไฟดับนั้น มันช่างลุ้นเหลือเกิน คือเหตุการณ์ EP ที่แล้วเนี่ยมัน <laughs> เกิดเหตุการณ์แบบไม่ทันตั้งตัวขึ้นนะคะคือหลังจากที่ทั้งคู่ตกใจอ่ะมันทำให้แบบว่าทั้งคู่ได้นั่งใกล้กันมาก ใกล้จนรู้สึกแบบ หวั่นไหวอะไรอย่างงี้จริงๆก็หวั่นไหวกันอยู่แล้วแหละแต่คือแบบ มันช็อกอะแบบเอ้ยยังไงดีไฟก็ดับบรรยากาศก็ให้นะคะทุกอย่างให้หมดเดี๋ยวเจ้าของโรงแรมอะไม่ให้อะไม่ให้อยู่ต่อแล้วหมดเวลา <laughs> โทรมาได้แบบเออหือก็ EP นี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปอ่ะ คือทั้งคู่จะแบบ มองหน้ากันได้ไหมอาจจะแบบเขินหนักมากอะถ้าเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยคิดว่านะ แต่ก็ EP สุดท้ายก็ไม่รู้เขาจะให้เราดูอะไรมั่งนะคะ หวังว่ามันจะไม่ค้างคามากนะ จะไปดูกันเลยดีกว่าว่ามารินจังกับโกโจคุง EP นี้จะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะไปดูกันเลย โอ้ อุ๊ย มีเทศกาลอะไรอ่ะ อุ๊ยสวยจังเลย หรือจะไปซื้อมาติดเลยสวยมาก โกโจก็ยังฝึกวาดหน้าตุ๊กตาอยู่ ไม่ได้เจอกันเลยไปเนี่ยทำไมเหมือนวันเวลามันผ่านไปแบบ นานจังเลยอุ้ย อ๋อเสียงพลุเสียงพลุ ตอนที่12หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์
ゴジョ君、ありがとう。教えに来てくれて。
อุ๊ยทำอะไร
俺もリボンの位置を確認したかったので、よかったです。でも残念でしたね。お父さんとお祭りに行けなくて。
こっちは残念がってないけどね。向こうからキャンセルしてきたし。
宿題？普通にやってないけど。だってまだ夏休み半月あるじゃん。
อืม
え？全然いけるって余裕だし。は？なんでお祭り行かないの？意味不なんだけど。みたいなことがあって。全然大丈夫って言ってんのに信じてくんなくてさ。それから毎日証拠に写真送って報告しろって。そんなことある？鬼じゃん。
อดไปเพราะต้องทำการบ้านใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวนั้นรูปข้างหลัง
まだお祭り行けてないし。
โอ้โห
そういえば、
ห้องผู้หญิงจริงวะเนี่ย
いましたね。
は？なんで誘ってくんないの？誘ってよ。
宿題で行けませんでしたよね。
だってバイトたくさん入れちゃったしさ。宿題なんて忘れてたよね。
そういえば、北川さんって何のバイトをされてるんですか？
ああ、それはこれ。
นางแบบ
北川さん！北川さんが乗ってる！北川さん芸能人なんですか？
ただの読モだって。
สุดยอด
読者モデル。
いつも行ってる美容室にその雑誌の編集の人が来てて、紹介されてなんとなく出たんだけど、
อืม โอ
最近前よりちょっと多めに出てるって感じなだけ。
้
へえ。雑誌の北川さん、いつもと雰囲気違いますね。
メイクさんに顔面やってもらってるからかな。
สวยมากอ่ะ
最近多めに出てるっていうのはどうしてですか？
ああ、それは。一眼レフカメラ欲しいから。
อ๋อ
はあ、
สุดยอด
北川さん、あの高いカメラを本当に。
ความมุ่งมั่นนี้ต้องเอามาให้ได้กล้อง
ちょっと休憩。五条くん映画でも見ない？
北川さん、
โอ้โห
怖い映画好きなんですか？
好きってか、今度これ
อ๋อ
やるんだけど、そんな人気なら気になるじゃん。あとやっぱ
เราต้องดูด้วยใช่ไหมเนี่ย
俺、普段ホラー見ないんですけど、どれくらい怖いんでしょう。
อืม โกโจบอกมารินจังอย่าดู
映画だし言うてもそんなにでしょ。
ไม่น่ารอด
大丈夫大丈夫。
อุ้ย
留守電？一体誰から？
<laughs> ดูแล้วเครียดทำไมเครียดกว่าโกโจไปแล้วอะโอ้ยน่ากลัว
あなたの後ろにいるの。
ถึงบอกว่าไม่อยากดูเนี่ย <laughs> มารินจังก็คือเอ๊ะเอ๊ะอันนี้คุ้นๆนะ <laughs> ฉากนี้คุ้นนะเชนซอนี่หว่า
最後圧巻でしたね。面白かったです。
まあまあ。
<laughs> ซะงั้นเลยอ่ะโกโจชอบเฉยเลยอะ
もう一度見たい箇所があるんですが、
<gasps>
巻き戻して見てもいいですか？
เอาแล้ว
衣装の作り込みと特殊メイクが参考になりそうで。この布を古く見せるの、
อ๋อ
この目はコンタクトですかね。
โอ้โห
これも。
เอาเลยสวยแล้วสมน้ำหน้า <laughs> ไปชวนดู
よし、あとはこれを取って。英語終わった。ああ、しんど。すごかったら死んでた。
ありますよ。俺、問題集やりましたから。
嘘。だってないんだけど。
อ๋อ
さて、問題です。もしかして私、学校に置いてきたっぽい。
เอ่อ
制服で来いって怒られちゃいます。
แล้วลืมตั้งนานด้วยนะ
だってマジでごめん。
いえ、帰るついでなんで。問題集あってよかったですね。
อ๋อ นี่เอาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
てかさ、映画見たからどうしてもめっちゃホラーじゃない？
ระแวงแหละระแวง
足音響きますしね。
もう少し時間遅かったらリアル肝試しじゃん。怖っ。
ですね。あ、俺夕飯の買い物していかないと。そうだ、よかったら食べていきますか？
いいの？久々。
またあのチャーハンばかり食べてそうだから。
今日は何作るの？
ชวนเข้าบ้านอีกแล้ว
そうめんとエビと玉ねぎと三つ葉のかき揚げにしようかと。
マジ？超美味しそう。かき揚げ作れるとか五条くん天才かよ。揚げ物とか難易度高くて私やんないからな。
โอ้
プールの授業ないから入るの初なんだけど、近くで見ると広い。
水泳部じゃないのに勝手に入ったらまずいのでは。
部員以外も OK でしょ。涼しそう。足つけちゃおう。
จุ๊
それはさすがに。
一瞬一瞬。
อุ้ย
北川さん。
เอ้ย นี่คือจุ่มนิดเดียว <laughs> ลื่นหรืออะไรอ่ะ เอ้า
北川さん。
โดดไปด้วยกัน เรียบร้อย และชุดท่าทางจะหนักอะของมารินจัง
初めにしようかと思った。
<laughs> จมจริงด้วยวะ
本当ですよ。北川さん泳げないんですか？
私マジで浮かないんだよね。
What
今月頭くらいにお友達と海に行ったって言ってました。
ว้าว
楽しめたんですか？
泳げないのにって？
あ、はい。
うん、案外大丈夫ってか、海の家で食べたり、喋ったり写真撮ったり、
อืม
全然余裕で楽しいよ。
ああ、なるほど。
私さ、砂浜に座って波の音聞きながら、海に光が反射してキラキラしてんの眺めてるのがめっちゃ好きなんだよね。
อื
だから
ม
泳げなくても行きたくなっちゃって。
เห็นอย่างนี้แล้วอยากไปทะเลมั่งเลยอะ
<laughs> 泳げないくせに海好きとか言ってんの、やばいかな。
สวยจังเลยอ่ะ ชุดนี้ลุคนี้สวยมากเลย
なになに、ツボだった？
いえ、すみません。やばくないです。そうですよね。俺もそうです。俺も面相書き全然うまくできないのに。ひな人形、好きです。
そうそう、まさにそんな感じ。てか大体みんなそんなもんでしょ。
ですね。でも溺れたら死んでしまうので、それだけは。
それはマジで気をつけるから。五条くん。
はい。
あたし、まだ終わってないお祭り探すから、あったら一緒に行かない？
え、でも宿題は結構範囲ありますよ。
うわ、そうだった。
<laughs> ลอก
めっちゃ急いでやるから、
<laughs>
あとわかんないとこ教えて。
はい、
เออ
いいですよ。
สบายโกโจก็เรียนเก่งด้วยนะทำเสร็จละ
ん
แฟนคุยกันชัด
よかったな、マリンちゃんの宿題終わって。
うん。じゃあ行ってくるね。
お、車に気ぃつけろな。楽しんでこいよ。
ๆอืมมาส่งด้วย <laughs> ชุดโกโจคุงนี่ก็คือเข้าพวกก็วันนี้แหละนะตรงกับธีมเทศกาลอะไรอย่างงี้
すごい人だな。こんなに混むんだ。これ、合流するだけでも大変なんじゃ。北川さん、大丈夫かな？
よかった、見つけた。
อุ้ย
待たせちゃってごめん。
อุ้ย
人混みやばくて進まなくてさ。
สวยมาก
いえ。
ジンベエ着てんじゃん。やっぱ超似合ってるね。いい感じ。
อืม
北川さんも、浴衣。
ん？そう。
สวยมากเลยอ่ะ
気合い入れてセットと着付けしてもらったんだよね。
ยูกาตะสีดำขับกับสีผมมากเลยอ่ะสวยจังเลยอะ
もしかして、うなじにベタにリクエストしちゃった系？
แกล้งอะ
あ、
แกล้งเก่ง
え、
<laughs>
そんなことは。
อย่าแกล้งโกโจคุ หาเรื่อง
マジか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 。ガチで恋愛なんだけど、浴衣着てきてよかった。露骨にうなじアピロ。
โอ้โห
花火何時からでしたっけ？
แล้วคืออะไร
そんなに楽しみだった。
あ、
อืม
りんご飴売ってるよ、五条くん。いただきまーす。
よかったですね。
うん、お好み焼き。
โอ้โห ของกิน
ね、北川さん。
เอา
焼き鳥もあるよ。
กินหมดไปนั่น
これは。
<laughs> กินทุกร้านแล้วมั้งเนี่ย
随分変わったね。
2人分だし普通じゃん。
อื้อหือ
会場で座って食べようよ。
เอา เอาจะไปทันไหมเนี่ย
五条くん、急ごう。
はい。
ให้ไวเลย สวยจังเลย
会場まで来て花火見るの初めてです。
意外。岩槻の花火大会は見に行ってないの？せっかく近くでやってるのにもったいなくない？
อุ้ย จุดแล้ว โอ้โหทำดอกไม้ไฟออกมาสวยมาก เฮ้ยขนลุกฟืบเลย เฮ้ยสวยมาก ขนขาลุกไปหมดเลยอะ
煙の匂い、人の歓声。近くで見ると、音がこんなにも体に響いて。去年も
สวยมาก
一昨年もその前も、俺は毎年部屋に一人でいて、花火なんて部屋で遠くから響く音を聞くだけで。
ได้มาเห็นของจริงแล้วโกโจ
なのに今年は。
ทำออกมาสวยมากเลยอ่ะ สวยมาก ตอนนี้แหละสารภาพรักเลย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ อ้าว กูจะบ้าตาย
ブルーハワイ食べると一発でヤバくなるよね。
分かってて選んだんですか？
มาลินจ้า จบกัน จบกันบรรยากาศปวดท้อง อ๋อ เจ็บขา
これは歩くの辛いですね。近くにコンビニがあるので、絆創膏買ってきます。
いいよ。また戻ってくるの二度手間だし。
でも。
私も連れてってくれればいいから。
ขี้หลัง
連れてく？
高っ。いつもこんな目線とかマジ羨ましいんだけど。
すごくいい匂いがする。
五条くん、身長いくつあんの？
180！北川さん、動くと危ないので。
ごめんごめん。そんなにあんだ。花火ラスト半端なかった。
綺麗でしたね。
สวยมากเลย ถ้าไม่ติดที่มารินจังแลบลิ้นโชว์อ่ะ
あんな風になっちゃうんですね。俺、来てよかったです。
私もって言いたいけど、最後にこんななってぶっちゃけなんかなって感じ。
履き慣れないものは仕方ないですよ。
でもさ、こういうことになっちゃうとどんだけ楽しくても結果微妙な感じになるじゃん。ごめんね、五条くん。来年は絶対気をつけてくるから。
来年も。
来年は岩槻の花火大会も行こうね。
はい、行きましょう。
てかさ、関東の花火大会制覇とかしちゃ
できますかね。
う？やろうと思えばできるんじゃん？わかんないけど。
โอ้ยมุดขึ้นไม่ไหวแล้วนะเนี่ยจะบอกโอ้มีต่อไหมอ่ะ <gasps> มีต่อทุกคน มันมีต่อนะทุกคน อุ้ยดีนะเราดู เราดูก่อน
今日はこのくらいにしとこう。
北川さん、どうしたんですか？
五条くん、今何してた？
寝ようとしてました。こんな夜遅くに何かあったんですか？
別にどうもしないんだけど、声が聞きたくなったっていうか。
อ๋อ
怖くてないんだけど。
<laughs>
ほんで通話しちゃって。
ああ、あの続き。でも、この前は怖くなかったって言ってましたよね。
あの時は五条くんもいたし、ギリ平気だったけど、一人だときつい。ちょっとした物音にもバチクソビビっちゃって。
หลอนแล้วหลอนหลอนหลอนโอ้โห โคตรอันตรายอย่ามีภาพให้ดู โอ้ เออ
後ろに誰かいたらやばいから目つぶって、目開けたまま頭。
ええ、誰かなんていませんよ。あれは作り話ですから。
そんなのわかんないじゃん。もしかして元になった実話があるかもしれないとかだったらどうすんの？で歩いてたらマジどうすんの？普通に無理なんだけど、スマホ使ったホラーだったから余計怖いんだって。なんなのやめな。五条くん、
คือเวลาหลอนมันหลอนจริงๆเว้ย
お、
ก็โจ
ちょっとの間でいいから通話してて。スピーカーにして寝落ちしても全然いいから。
อืม
わかりました。
ไปนอนเป็นเพื่อนด้วยกันก็จบแหละเออ
で、とか言って。 <laughs> マジのは強すぎない？シンプルにヤバいんだけど。
菅谷さん、そんな方なんですね。
なんか怖くなくなってきたかも。ありがとね、五条くん。
それは、よかったです。
つうか明日から学校か。夏休み短すぎるんだけど。もっとしたいことあるんだけどな。セーフスもまた見たいし、バイトももっとしたかったし、コスモ、もう一回くらいコスイベ行きたかった。マジ時間足りない。
はい。
อืม
これ、
五条くん寝そう？
今年は楽しかったです。
うん。二人でいろんなことして楽しかったね。
หลับคาสายไปเลย
五条くん、好きだよ。
มาแล้วต้องบอกชอบตอนหลับ โจตื่น
金だし、痛いにね。
อืม
私も寝よう。じゃあね、五条くん。おやすみ。またね。
ไม่อยากให้จบเลยอ่ะทุกคน บอกตามตรงนะว่า คิดถึงมารินจังแน่เลยอ่ะหลังจากเนี้ย คือมารินจังน่ารักอ่ะไม่รู้ดิรู้สึกว่ามารินจังน่ารักมาก เป็นผู้หญิงที่แบบน่ารักคนหนึ่งเลยอ่ะทั้งนิสัยทั้งอะไรด้วยนะ แล้วทั้งคู่จริงๆก็น่ารักทั้งคู่ไม่ใช่ว่าโกจุงไม่น่ารักนะแต่คือแบบว่า น่ารักทั้งคู่นี่เราก็พูดในมุมมองที่เราเป็นผู้หญิงมองผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมารินจังก็คือแบบ โอเคเลย โกโจคุงไม่ต้องพูดไหมพ่อเทพบุตรพ่อสุภาพบุรุษนะไม่ต้องพูดถึงหรอกโกโจคุงเนี่ยก็รู้ความดีงามของโกโจคุงเขาอยู่แล้วนะคะ เฮ้ยจบไปแบบ อิ่มเอมใจแล้วก็เหวงเหวงโหวงโหวงด้วยนะคะที่แบบว่า เสาร์หน้าเราไม่ต้องมานั่งรอ 5 ทุ่มครึ่งดูมารินจัง แต่หลายๆคนบอกว่ามีซีซั่น2แน่นอนเนาะ ขอให้มีมาเร็วๆนะคะมาทีละ10กว่าตอนอย่างนี้ก็ได้ไม่หวัง20ตอนละขอแบบ10กว่าตอนแต่ขอมาแบบสม่ำเสมออะพอรอได้อยู่นะคะ คิดถึงอยากดูแล้วว่าหลังจากนี้เป็นยังไง อาจจะแต่มารินจังบอกว่าพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะ แต่ของพรุ่งนี้ของมารินจังก็คือเราต้องรออีก1ปีหรือเปล่า <laughs> ก็คือแบบรอ1ปีพอมาสานต่อก็คือแค่วันถัดไปของมารินจังที่เปิดเทอมนะคะก็คงจะแบบไปโรงเรียนก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายให้ได้พบเจออยากดูแล้วนะคะแต่คงไม่อ่านมังงะนะคะแล้วก็คงมารอดูอนิเมะเหมือนเดิม ได้ข่าวว่ามังงะนี่ก็ขาดแคลนเหมือนกันนี่ <laughs> อยู่แบบสำนักพิมพ์ที่แบบไม่ค่อยจะตีพิมพ์บ่อยๆนะคะก็สู้ตายนะชาวมังงะ <laughs> ก็จบไปแบบ ภาพจริงๆเรื่องนี้ภาพสวยมากเลยนะสำหรับเราแต่ฉากจุดพลุคือสวยมากทุกคนคือขนขาแล้วลุกพึบจริงๆนะคือเราไม่ค่อยขนลุกนานมากแล้วนะตั้งแต่ยายบ่าคือเราไม่ค่อยจะขนลุกแล้วอะแต่คือแบบเมื่อกี้แบบฉากจุดพลุแบบมันสวยมากจริงทุกคนแล้วเราแบบ เรารู้สึกเหมือนเรายืนดูอยู่ด้วยอะคือมันสวยมากจริงคือมันเต็มจอแบบ เหมือนเรายืนดูอยู่ด้วยเราก็เลยขนลุกพรึบเลยจ้าทำออกมาสวยมากคือ ปีใหม่ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ไปดูพลุใกล้ๆด้วยแหละ ดูแต่แบบไกลๆมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอ feel แบบดูพลุใกล้ๆเหมือนโกโจคุงเหมือนกันก็คือ feel เหมือนโกโจคุงเลยนะได้แต่มองไกลๆนายโกโจเราเหมือนนายเลยคิดว่าปีนี้คงต้องไปดูใกล้ๆแล้วเนาะ จริงๆถ้าเรื่องเนี้ยฉายสักแบบปลายปีอะใกล้ๆปีใหม่นะ หาที่ไปดูพลุสวยๆเลยมันจะยิ่งอินนะก็ยังดีที่หลังจากที่โกโจคุงกับมารินจังออกมาจากโรงแรมนั้นแล้วทุกคนก็ยังแบบว่า ยังมองหน้ากันติดอยู่บางคนเขินนะแบบไม่กล้ามองหน้าอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเป็นคนที่ชอบด้วยแต่ว่าก็ยังดีนะทั้งคู่ก็ยังแบบปกติคุยกันได้ปกติก็ดีแล้วเนาะคือเรารู้สึกว่าเราหาความเป็นเพื่อนของสองคนนี้ไม่เจอแล้วอะ <laughs> ไม่ใช่แล้วอะทุกคนคือมันแบบ มันดีต่อใจมากอะแบบไปดูพลุก็ด้วยกันใช่ป่ะแล้วก็มีการนัดว่าปีหน้ามาดูด้วยกันอีกนะคะเอาที่ไหนมาเป็นเพื่อน <sighs> จบไปแล้วอะคิดถึงอะ คงจะคิดถึงมารินจังมากๆเลยอะคิดถึงความสดใสของเขาด้วยความร่าเริงความน่ารักความเฮฮาปาร์ตี้ของนางอะ เราก็เลยโดนตกเพราะเหตุนี้ด้วยแหละนะ โดยเฉพาะฉากที่กำลังโรแมนติกอะ อยู่ดีๆแลบลิ้นโชว์โอ้โห มาเป็นสีม่วงๆดำๆเลย <laughs> ทุกคนเราไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเข้าใจปะเราคิดว่าฉากนั้นอะ มันต้องบอกรักหรือไม่ก็จูบกันแล้วนะเข้าใจไหมไม่ใช่มาแลบลิ้น <laughs> เหนือความคาดหมายมากนะจริงๆอีฉากนั้น เรื่องนี้ก็ทำให้เราพีคได้เรื่อยๆเลยนะคะ ชอบไม่ซ้ำดีไม่ซ้ำจริงๆ <laughs> ค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ EP สุดท้ายของซีซั่นนี้นะคะ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปเนาะว่าเขาจะมี ข่าวคราวซีซั่น2เมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ที่รู้ๆนะคะถ้าซีซั่น2มาเราก็ทำต่อแน่นอนค่ะ ปิ้งไม่ต้องโบสไม่ต้องอะไรมาใหม่ปุ๊บทำปั๊บเลยนะคะ ก็ คงต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย